สวัสดีครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้มาตกปลาครับพี่น้อง แก้แค้นเนาะครับพี่น้อง มื้อนั้นตกแล้วเนาะครับพี่น้อง ดึงบ่ขึ้นครับพี่น้อง เบ็ดขาดเนาะครับ หมายเก่าเนาะครับพี่น้อง ตกปลาหมายเก่าหมายเดิมเนาะครับ มื้อนี้เนาะครับ มาแก้มือเนาะครับพี่น้อง มาแก้มือใหม่เนาะครับพี่น้อง กับเหยื่อตกปลาเนาะครับ สามอย่างเลยครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ เหยื่อนี่ตกเบ็ดคันเนาะครับพี่น้อง ใส่เหยื่อเนาะครับ หัวอาหารครับ หัวอาหารกับอันขนมปังเนาะครับ สมกันเนาะครับพี่น้อง แล้วก็ผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้องนี่ เหนียวคักครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับ ผู้ใดตกปลาเบ็ดคันเนาะครับพี่น้อง ผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้อง ใช้ตกปลาหมอก็ได้ ตกปลาเข็งปลานิลเนาะครับ ตกได้ทุกปลาครับพี่น้อง นี่ไส้เดือนเนาะครับพี่น้อง สามอย่างเนาะครับ มื้อเหยื่อเนาะครับพี่น้อง แก้มือ มื้อนั้นเอาบ่ขึ้นครับพี่น้อง ขาดเนาะครับ เบ็ดขาด ตอนนี้ก็เลยมาแก้มือเนาะครับ กับเบ็ดคันไม้ไผ่เหมือนเดิมเนาะครับ ยาวเนาะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่งได้ปลาเนาะครับ นิลสองตัวเนาะครับพี่น้อง ตัวน้อยเนาะครับ ตัวบ่ใหญ่เนาะครับพี่น้อง คันนี้มีอาการนะครับพี่น้อง ตึกๆ นะครับ แต่ว่าตอดเนาะครับพี่น้อง อันนี้ใส่เหยื่อไก่หมักนะครับพี่น้องนี่ ตกเบ็ดคัน เบ็ดดีเนาะครับ เบ็ด สำหรับเบ็ดคันกะตกกับเหยื่อนี่เนาะครับ เหยื่อรำผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้อง ผสมยางข่อยครับ ขนมปังเนาะครับ หัวอาหารเนาะครับพี่น้อง บดให้ละเอียดเนาะครับพี่น้อง หัวอาหารเนาะครับ แล้วก็ค่อยๆ น้ำเล็กน้อย แล้วก็ไปผสมกับยางข่อยเนาะครับพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เหนียวดีครับ ครับพี่น้องครับ กินดีครับพี่น้อง แต่ว่าปลาตัวน้อยเนาะครับ ถ้ามีปลาตัวใหญ่ดีได้การเลยครับพี่น้องนี่ครับ ลงน้ำนี่บ่มีละลายเนาะครับพี่น้อง กว่าจะละลายกะโดนเนาะครับพี่น้อง เหนียวเนาะครับ ความเหนียวนะครับ ปลาน้อยตอด ปลาบ่หลอดง่ายเนาะครับพี่น้อง บ่หลุดง่ายครับ ครับ เหนียวคักครับพี่น้อง ครับ กับการผสมยางไม้เนาะครับพี่น้อง ยางข่อยเนาะครับพี่น้อง ต้นข่อยพี่น้องก็อาจสิรู้จักเนาะครับ อันนี้ผสมหัวอาหารแล้วก็ข่อยใส่น้ำเนาะครับ กับขนมปังแล้วก็เอาไปผสมกับยางไม้เนาะครับพี่น้อง นะครับ ความเหนียวบ่ต้องห่วงครับพี่น้อง เหนียวคัก แต่ว่าตกเมื่อดีก็ได้ปลานิลน้อยสองตัวเนาะครับพี่น้อง อันนั้นเป็นคันไม้ไผ่เนาะครับ คันไม้ไผ่ทำเองเนาะครับ ครับ ของ ถ้าบ่มีอาการตึกๆ ตักๆ ก็ดี มาตอดอยู่ครับ แต่ว่าก็ดีไปเนาะครับพี่น้อง โดนแล้วเนาะครับ รอเนาะครับพี่น้อง รอลุ้นไปเรื่อยๆ เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาตกคันไม้ไผ่กันเนาะครับพี่น้อง ลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้จักโตเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ ไส้เดือนก็กินดีอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน ครับพี่น้อง ก็สิบีบใส่สิเนาะครับ บีบใส่กับดวงเบ็ดเลยครับพี่น้อง มือก็จับแต่เหยื่อเลย หาแต่ปลาเลยเนาะครับพี่น้อง เฮ็ดมือก็บ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้อง บีบใส่แบบนี้เนาะครับ สมกับเอาลงไปเลยเนาะครับพี่น้อง ครับ สูตรเหยื่อผสม ครับ ผสมยางไม้เนาะครับพี่น้อง ครับ ลุ้นกันเบิ่งเนาะครับพี่น้องว่าสิมีโตบ่ โตก็โตบ่ใหญ่เนาะครับพี่น้อง โตน้อยๆ ครับ แก้มือ มื้อนี้มื้อนั้นขาด ดึงบ่ขึ้นเนาะครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว รอเบิ่งเนาะครับ มีโตบ่ครับ พร้อมกำลังขยับครับพี่น้อง เบิ่งโตปลาครับพี่น้อง ใหญ่ขึ้นหน่อยเนาะครับ ลุ้นกันเบิ่ง หลุดครับพี่น้อง เหยื่อยังอยู่นะครับพี่น้อง เหยื่อไป เหยื่อไส้เดือนยังอยู่ เดี๋ยวปั่นเหยื่อใส่ไปเนาะครับพี่น้อง ปั่นใหญ่เนาะครับ บีบใส่เลยเนาะครับพี่น้อง บีบใส่แบบนี้ เหยื่อเหนียวดีเนาะครับพี่น้อง บีบใส่กับดวงเบ็ดไปเลยเนาะครับ ใส่แล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งอีกเนาะครับ เอาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย บ่ถืกอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย ใส่กินขี้กระเดียดแล้วว่า ปลาน้อยเนาะครับพี่น้อง ตอดดึงลากดึงลากเนาะครับ ว่าสิรอเบิ่งปลาใหญ่บ่เห็นจักเทื่ออยู่นี่ครับพี่น้อง มื้อนั้นขาดครับพี่น้องเอ้ย ดึงบ่ขึ้นเลย เบ็ดขาดเลยครับพี่น้อง มื้อนั้น วันนี้ก็เลยมาแก้มือแล้วครับพี่น้อง เอามาสามคันครับ เบ็ดตกปลาเนาะครับพี่น้อง เหยื่อรำผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้อง หัวอาหารผสมขนมปังผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้อง ตกปลาเข็งก็ได้เนาะครับพี่น้อง ตกปลาหมอ ตกปลานิล ตกได้ทุกปลาเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาลงไปใหม่เนาะครับพี่น้อง เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้ว ปลาน้อยเนาะครับ กินบ่ค่อยอยากติดปานใดเนาะครับพี่น้อง ถ้าปลาใหญ่นี่มันกลืนเลยเนาะครับ ปลาน้อยอยากแหบแล่นเนาะครับพี่น้อง ดึงแล่นเนาะ เบิ่งโตปลาครับพี่น้อง เบิ่งปลาตัวน้อยๆ เห็นบ่ครับ ตัวนิดเดียวเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็หมกแซ่บเนาะครับนี่ ผมเอาไปหมก คือเราเอาไปหมกแล้ว ลองเบิ่ง แซ่บดีครับพี่น้อง ตัวนิดเดียวเนาะครับ ปลาน้อย เดี๋ยวสิปล่อยให้เนาะครับพี่น้อง ปล่อยมัน โอ้ย พอดี พอดี ปล่อยเนาะครับพี่น้อง ปล่อย ตัวน้อยเกิน เอาไว้ให้ใหญ่ค่อยกินเนาะครับ เดี๋ยวปล่อยก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวตกได้แล้วก็ปล่อย ปล่อยก่อน ปล่อย ปล่อย เดี๋ยวปล่อยปลาก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ น้อยครับ กดครับ ได้บ่เอาเนาะครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ หรือ รอรุ่นปลาใหญ่ดีกว่า การหาอยากหากินเนาะครับ ของบ้านเฮาจ่อยอีสานเนาะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทุกๆ ท่านเนาะครับ นี่ก็บ่กินจักเทื่อเนาะครับ เหยื่อเนื้อไก่เนาะครับพี่น้อง ตีลงไปแต่โดนแล้วเนาะครับ บ่เห็นมากินจักเทื่อเลย เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่เนาะครับพี่น้อง ใส่เหยื่อรำลงไปเนาะครับ รำผสม รำผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้อง หัวอาหาร บ่แม่นฮำเนาะครับ หัวอาหารเนาะครับ ผสมขนมปัง ผสมยางข่อยเนาะครับพี่น้อง ครับ บีบใส่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ครับพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง คันผู้ใดมักตกปลา สูตรนี้ได้การเนาะครับพี่น้อง ลองเบิ่งใหม่เนาะครับพี่น้อง รุ่นใหม่ ถิ่มลงไปกินเลยเด้ครับพี่น้อง ปลาน้อยหลายหลาย วันนั้นดึงบ่ขึ้นเนาะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ วันนี้ได้มาแก้มือเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำกันเนาะครับพี่น้อง ว่าสิมีตัวใหญ่บ่เนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตกปลามื้อนี้ก็สรุปแต้มเนาะครับพี่น้อง ได้มาส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับ ได้ตัวใหญ่สองตัวเนาะครับพี่น้อง ปลาใหญ่บ่เข้าเนาะครับพี่น้อง ได้สองตัวเนาะครับ วันนั้นไปตกเบ็ดขาดเนาะครับ มื้อนี้ก็ตกมาก็ได้ส่ำนี้ล่ะครับ แล้วแลงแล้วงายเนาะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ